katanyu มอบกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เด็กไทยได้เรียน เลือกใช้สินค้าkatanyu เพื่อร่วมบริจาคครุภัณฑ์เพื่อการศึกษา ให้กับโรงเรียนโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
โรงเรียนประชาบำรุงของเราเป็นโรงเรียนเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล หนึ่ง อนุบาล สอง ชั้นประถมศึกษา และก็ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนของเรามีอัตลักษณ์ก็คือไหว้สวยมารยาทงามตามแบบไทย จะมีกิจกรรมมากมายที่เราจะจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ให้กับนักเรียน ส่งเสริมศักยภาพของนักเรียนให้เต็มความสามารถ เอกลักษณ์ของเราก็คือ เอ่อ โรงเรียนเกษตรปลอดสารพิษค่ะ
รั้วเกษตรประชาบำรุงเยี่ยม
เราได้รับมอบโทรทัศน์สีนะคะ ซัมซุงนะคะ จากบริษัทน้ำดื่มkatanyu พร้อมทั้งเครื่องเล่น ดี วี ดี นะคะ ซึ่งโรงเรียนจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ในด้านการเรียนการสอน โทรทัศน์สีและเครื่องเล่น ดี วี ดี นั้นก็จะเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งที่จะสอดรับในเรื่องของการเสริมความรู้ให้กับนักเรียน อุปกรณ์เหล่านี้จะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนโรงเรียนประชาบำรุงค่ะ
katanyu เฮ้